จริงๆคนจะได้ไม่ด่าด้วยคนจะได้แบบเอออีจ๊ะมึงร้องได้เนาะ
แต่ล่าสุดก็เห็นคลิปลองชุดแต่งงานคือยังไงคะ
อ๋อสปอนเซอร์ค่ะ <laughs> เออสปอนเซอร์นะคะถ้าใครได้ดูคลิปก็จะเห็นว่าอ๋อสปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อแล้วก็จำลองเพราะว่าวันนั้นเราออกวันที่สิบสามกุมภาจำลองว่าเออถ้าคนเราจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเออใส่ชุดแต่งงานจะเป็นอารมณ์ประมาณไหนประมาณนี้มากกว่า
แต่พอได้ใส่กันจริงแล้วเหมือน feel เจ้าบ่าวเจ้าสาวจริงๆความรู้สึกมันมาหรือยังไงไหมคะ
ไม่มาค่ะยังไม่มาเพราะว่าทั้งจ๊ะแล้วก็พี่แจ๊คนะคะเราโฟกัสเรื่องโควิดเมื่อไหร่จะหายนะคะ <laughs> เราไม่ได้โฟกัสเรื่องว่าเมื่อไหร่เราจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เอ่อหนูว่าแต่งงานมันไม่ได้ที่สุดของความรักไงว่าเออการันตีแล้วว่าเราจะต้องตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อะค่ะ
เอาจริงๆเหมือนอะที่ผ่านมามันก็เหมือนจะเงียบๆไปไม่มีรูปไม่มีนู่นมีนั่นแต่ว่าเปิดปีนี้มาอะได้เจอรูปคู่ได้เจอคลิปรายการด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน ที่ผ่านมาถือเคล็ดหรือยังไงหรือมัน
อ๋อที่ผ่านมาใช่ไหมคะที่ผ่านมาเนี่ยหนูว่าคนเรามันมีสองมุมมันมีมุมเราด้วยถึงเราจะเป็นคนของประชาชนอะไรอย่างเงี้ยพี่มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องโพสต์รูปทุกวัน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยส่วนปัญหามีค่ะแต่ขอไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีปัญหาแค่นั้นเองแต่ไม่ได้ปัญหาหลักมือที่สามไม่มีแต่มีปัญหาระหว่างเราที่เราปรับจูนกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
แต่ตอนนี้ถือว่าความรักโอเค
ไม่ได้ถึงกับแบบว่าเออ happy จ๋าอะไรอย่างเงี้ยแค่แบบว่าเรียบๆพี่แค่แบบว่าเออก็ยังคบกันอยู่รักกัน คือด้วยความที่มันนานไหมสี่ปีอะไรอย่างเงี้ยสี่ปีฝ่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจกันแล้วว่าเอออย่างวันนี้เราทำงานนะเราก็แค่บอกว่าเออวันนี้มาทำงานพวกนี้พี่เขาไปทำงานเขาก็แค่บอกแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแบบสวีทหวานอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
อย่างเรื่องแต่งงานคืออย่างที่บอกเมื่อกี้คืออีกไกล
ใช่ค่ะสำหรับหนูคือไกลค่ะเพราะว่าเอ่อ มันไม่ใช่ที่สุดของชีวิตในการในชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เราก็เคยออกตัวแรงไปแล้วเนาะแล้วเราก็เคยแบบวินาศมาแล้วกับการออกตัวแรงของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งแต่ครั้งนั้น วันนั้นมาถึงวันนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องพูดทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออันไหนเลี่ยงได้เราก็เลี่ยงว่าอ๋อมีค่ะมีปัญหานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดเพราะว่าการที่เราพูดหมดทุกอย่างเนี่ยมีทั้งคนเข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ไม่อยากให้โฟกัสเรื่องรักจริงๆแล้วนะอยากให้โฟกัสว่าเออเนี่ยจ้าตอนนี้จ้าทำงานนะอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นดีกว่า
แต่จริงๆมีมีคุยคุยกันบ้างไหมคะแบบเออเรื่อง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยพี่แจ๊คก็ไม่
ไม่มีค่ะมีแต่คุยงานค่ะฝากด้วยนะคะก็รายการแจ๊ะแจ๊ะนะคะ <laughs> พี่พี่พี่แจ๊คกับจ๊ะเป็นพิธีกรนะคะช่อง YouTube อีจ๊ะ Channel ค่ะ
ค่ะเอออีกนิดนึงก็นั่นแหละในรายการมันก็มีแบบถามตรงตอบตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะอย่างที่เรื่องที่บอกว่า มีคนถามว่าได้กันหรือยังอะไร
อ่า อ่ามันก็เป็นเรื่องปกติอะพี่เพราะว่าคือ มีคนถามแล้วเราก็ตอบตรงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็บอกก่อนแล้วว่าเออคลิปนี้เหมาะสำหรับเด็กที่อายุสิบแปดปีขึ้นไปนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะคือไม่ใช่ว่าเราไม่บอกอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเราบอกค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าความเรียวของเราอะคนชอบเออเพราะคนที่จะเข้าไป channel ของจ๊ะก็คือคนที่ชอบแบบความเป็นจ๊ะที่จ๊ะเรียวๆอะไรอย่างเงี้ยเออจ๊ะพูดอะไรเรียวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในแต่ว่าในความเป็นดาราบางคนนะเขาอาจจะแบบว่ามองว่าแบบเอ้ยไม่พูดไม่ไม่กล้าบอกเรื่องแบบนี้อย่างเงี้ยสำหรับจ๊ะมองตรงนี้ยังไง
อ๋อไม่มองอะไรเลยค่ะเพราะว่าเรื่องของใครเรื่องของมัน <laughs> เรื่องของเขาไงเราก็จะไม่ยุ่งอะไรเงี้ยเราก็จะเอ่อ เอาแต่ส่วนเราดีกว่าว่าเราจะไม่พาดพิงถึงใครใดๆทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเอ่อเราอะชอบอะไรที่เรียวๆเออเราก็จะพูดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็พยายามลดนะคะเพราะว่ามีบางคอมเมนต์ที่แบบว่าอยากให้จ๊ะแบบพูดเพราะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามลดแต่ก็ไม่ทิ้งความเป็นตัวเองเพราะว่าเราอะเกิดมาจากเอ่อความบ้านนอกของเราเนาะพี่เนาะเกิดมาก็คือกูมึงแล้วอะ เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วจ๊ะก็บอกตั้งแต่แรกแล้วในช่องจ๊ะว่าช่องจ๊ะอะคือไลฟ์สไตล์ชีวิตจ๊ะนะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พยายามลดให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ไม่ฟังฟังค่ะพยายามลดให้แต่ไม่ใช่ไม่มีเลยพอไม่มีเลยเนี่ยมันกลายเป็นมองว่าจ๊ะเนี่ยไม่ใช่จ๊ะละเสแสร้งจ๊ะมึงจะมาพูดเพราะมันไม่ใช่ไงพี่อืม
เหมือนเรามองด้วยไหมว่าในยุคสมัยนี้เรื่องแบบนี้มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่คือมันเป็นเรื่องที่คนรู้กันหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ย
เรื่องไงอะพี่การพูดเหรอ
อะอย่างเรื่องแบบการใช้ชีวิตการใช้ชีวิตด้วยกัน
อ๋อจริงๆแล้วจ๊ะกับพี่แจ๊คไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยกันนะเออถ้าใครแบบว่าได้ติดตามอะไรเงี้ยคือจ๊ะก็อยู่บ้านจ๊ะพี่แจ๊คก็อยู่บ้านพี่แจ๊คอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้เหรอถ้าเป็นความคิดหนูนะคะไม่ใช่ความคิดของทุกคนนะคะเราไม่เหมารวมเอาความคิดเราอย่างเดียวว่าการที่เป็นแฟนกันแล้วอยู่ด้วยกันจ๊ะก็มองว่าเป็นเรื่องปกติคือเอ่อวันนี้เราแต่ก็ไม่ได้แนะนำเยาวชนนะคะว่าต้องอยู่ด้วยกันไม่แนะนำนะคะลูกแต่ถ้าสำหรับที่จ๊ะมองอายุที่แบบได้แล้วอย่างอาอย่างที่จ๊ะตัวอย่างพี่จ๊ะก็คือสามสิบพี่แจ๊คก็สี่สิบกว่าจะห้าสิบอ่ะพี่ถ้าอยู่ด้วยกันหนูว่าเป็นเรื่องปกติอะไรที่เรารับกันไม่ได้เรารับกันไม่ได้ตั้งแต่ที่เรายังไม่ได้ตกลงว่าเราจะแต่งงานกันเลยดีกว่าถ้าเราจะเลิกกันอะไรเงี้ย
กับคดีโกงยี่สิบล้านนี่
อ๋อไม่พูดดีกว่าค่ะอืมเพราะว่าเขาโดนจับไปแล้วไงพี่อะไรอย่างเงี้ยเออ
อาจจะจ๊ะยังหวังอะไรไหมคะตอนนี้
ไม่หวังอะพี่เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเขาโดนจับไปแล้วเนาะก็ไม่ได้หวังอะไรก็แค่รอ ดี เอส ไอ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขามีการยึดทรัพย์แล้วอะไรอย่างเงี้ยว่าวันไหน ก็อีกไม่ได้วันสองวันนี้มันไม่ได้ไม่ได้ปีสองปีนี้แน่นอนเพราะว่าจ๋าได้ถามทนายแล้วก็ต้องมีเจ็ดปีนะในการเฉลี่ยทรัพย์อะไรประมาณเนี้ย
แต่ว่าก็ถือเป็นบทเรียนหนึ่งในชีวิตของเรา
ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญเลยแหละแล้วก็เอ่อเราอะกลายเป็นบอกทุกคนได้หมดเลยรอบตัวเราอะไรเงี้ยที่แบบไม่ต้องรอบตัวเราคือในในไลฟ์สดอะไรเงี้ยพี่จ๊ะก็บอกนะว่าใครก็แล้วแต่ที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เอาเงินไปฝากใครได้กำไรเยอะๆอย่าตีไปเลยว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ เออถ้าเอาปลอดภัยคือธนาคารดีกว่าได้น้อยแต่ปลอดภัยดีกว่าที่รักแล้วก็ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆเออแล้วคนก็ถามว่าพี่จ๊ะรู้ได้ไงเอ้า ยี่สิบล้านอะไรอย่างเงี้ยเออคือมันกลายเป็นเป็นกรณีตัวอย่างที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยเออวันนี้เราได้ประสบการณ์บทเรียนราคาแพงเราก็มาบอกคนอื่นกลายเป็นประโยชน์ดีกว่าถ้าเรามองในในแง่บวกอะไรอย่างเงี้ยพี่จะได้ไม่เครียดด้วยเราอะ อ่า ฝากนะคะฝากติดตาม YouTube อีจ๊ะ Channel ด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามโชว์เพลงสิบสองแต่ก็ยังยืนยันนะคะไม่ใช่เพลงจ๊ะนะคะจ๊ะ cover ค่ะเป็นส่วนหนึ่งของเพลงนาฏศิลป์อินเดียแต่งโดยอาจารย์พยงมุกดานะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เชียร์แล้วแชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สำหรับคนที่คิดต่างจะน้อมรับ ทุกความคิดนะคะแล้วก็ cover ต่อไปอ่ะเราจะเอาคนที่คิดต่างอ่ะมาคิดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้คิดอะไรจริงๆเราคิดแค่สนุกเฉยๆนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยที่ตอนนี้กำลังเครียดนะคะก็สู้ๆกันต่อไปเดี๋ยวเราจะผ่านกันไปได้ แน่ๆ <laughs>
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ